วันนี้นะคะเราจะมาบอก 2 เครื่องมือนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำคอนเทนต์ได้สะดวกขึ้นเลย หลาย ๆ คนก็จะมีคำถามมาว่า เอ้ย คอนเทนต์คิดแล้วตันมากเลยสำหรับมือใหม่เนี่ย เราจะคิดยังไง คิดไปก็วนที่เดิม จอยรินใช้เทคนิคนี้นะ ใช้เครื่องมือนี้เลย อันแรกเลยนะ จอยรินจะเข้าไปที่ Google Search ถ้าคนใหม่ ๆ เนี่ย เราเวลาเรา search คำไหนที่เราสนใจอ่ะ เราต้องคอยสังเกตข้างล่างมันจะมีคำในคอมเมนต์นะคะ คำพวกนั้นเป็นคำที่เราเอามาทำคอนเทนต์ได้หมดเลย ก็สามารถที่จะเอามาใช้คำเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับของที่เรามี หรือสร้างความแตกต่างว่ามันต่างกันยังไง เราก็สามารถ create content ขึ้นมาได้ หรือบางทีมันก็เป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่พบบ่อย แล้วถ้าลึกไปกว่านั้นเราจะใช้ Keyword Planner นะ มีใครเคยเล่นแล้วมั้งคะ ตัวนี้จะดีมากนะคะสำหรับใครที่ทำ Google AdWords นะคะทำโฆษณาเนี่ย ก็จะใช้ Keyword Planner เนี่ยแหละ เพื่อเป็นตัวคิดโฆษณา แต่เราจะใช้ Keyword Planner เพื่อเป็นตัวดูว่าลูกค้าเนี่ยเขามักจะ search คำว่าอะไร search คำว่าอะไร บางคนเขียนผิดเขียนถูก บางคนเป็นแบบคำ search ที่แบบ เฮ้ย เราเห็นแล้วแบบ เฮ้ย มันมีคนสงสัยแบบนี้ด้วยเหรอ นั่นแหละค่ะ คือทุกอย่างเลยค่ะ ที่เราจะต้องเอามาทำคอนเทนต์ ยิ่งเกี่ยวกับงานเราเท่าไหร่ ยิ่งหลากหลายมุมมากเท่าไหร่ เราจะยิ่ง create content ได้เจาะใจแล้วก็ตรงใจกลุ่มลูกค้า ยิ่งแคบยิ่งดีมากๆเลย แล้วถ้ายังไม่มีใครให้ข้อมูลตรงจุดนั้นด้วยเนาะ แล้วเราเป็นคนแรกหรือหนึ่งในใจที่สามารถตอบคำถามเขาได้เนี่ย เราก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อยู่ในใจเขา แล้วเวลาเขามีปัญหาเรื่องนี้เขาก็จะนึกถึงเราคนแรกนึกออกใช่ไหมคะ ดังนั้นการทำคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นการที่เราไปปะหน้าเจอกันให้เขากับเราว่าที่ลูกค้ากับเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรู้จักกันมากขึ้น และเครื่องมือที่ 2 ที่จรินมักจะชอบเข้าไปดูมากๆเลย หลังจาก search แล้วนะคะ เช่นสมมติจรินสนใจคำว่าลิปสติกจรินก็เว้นวรรคและเขียนว่าพันทิป <laughs> พันทิปใครใช้เทคนิคนี้บ้าง พันทิปนะคะเป็นแหล่งรวมปัญหาทุกปัญหาและมีคำถามอะไรที่บางทีเนี่ยเราสามารถเอาคำถามเหล่านั้นเนี่ยมาตั้งเป็นวิดีโอตั้งเป็นคอนเทนต์ตั้งเป็นการถามตอบได้เลยนะคะ แล้วก็มันเป็นคำถามที่คนสงสัยจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามีคนสงสัยแล้วเราสามารถตอบคำถามได้ แล้วสินค้าเราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วย มันก็จะเป็นการทำคอนเทนต์ที่มันตรงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ตรงใจตรงที่คันนึกออกใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยเราในมุมคนขายเนี่ยเราก็คิดอยู่แต่ฝั่งเราว่าเราอยากจะนำเสนออะไร แต่เราลืมข้ามไปอีกฝั่งนึงค่ะ ก็คือไปฝั่งคนซื้อนะคะ ว่าเขาเองเนี่ยสงสัยอยากได้ หรือมีปัญหาอะไรที่สินค้าเราช่วยแก้ไขให้เขาได้บ้าง บางทีนะ เราไปดูในพันทิปนะคะ แล้วเราไปอ่านทั้งคอมเมนต์อ่านทั้งคนที่แสดงความคิดเห็นนะคะ มันเป็นแหล่งรวมข้อมูลที่ดีมากๆ แล้วมันเป็นแหล่งแบบ create content แล้วก็ทำให้เราได้เห็นโลกกว้างนะคะ ว่าเฮ้ยมันยังมีมุมมองอื่น มันมีจุดอื่นที่เราสามารถเอามาเล่นต่อได้อีก หรือเราสามารถเอามา create adapt ทำเป็นคอนเทนต์ของเราได้อีกนะคะ อย่าลืมเลย 2 ข้อนี้นะคะ เป็น 2 เครื่องมือที่จรินใช้บ่อยมากนะ เวลาที่จะ create content เพราะบอกแล้วไงคะว่ามันเป็นปัญหาจริง ๆ มันเป็นคำถามจริง ๆ จากผู้บริโภคนะคะ วันนี้ถ้าใคร ทำธุรกิจอะไรอยู่นะ ลองใช้ 2 เครื่องมือนี้ดู รับรองว่าคอนเทนต์มากมายเลยค่ะในโลกนี้แบบว่าคอนเทนต์เยอะมากอ่ะคอนเทนต์แบบสร้างคอนเทนต์กันไม่หวาดไม่ไหว หรือว่าสามารถที่จะตอบคำถามให้กับลูกค้าได้อย่างตรงจุดตรงใจนะคะ 2 เครื่องมือนี้ช่วยคุณได้อย่างดีมากเลยค่ะในการที่จะ create content นะคะให้ตรงใจลูกค้าแล้วก็สุดท้ายลูกค้ารู้จักคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะโน้มน้าวหรือทำให้เขาเนี่ยมาซื้อสินค้าหรือเห็นบริการของคุณได้มากยิ่งขึ้น ถ้าใครอยากได้เทคนิคดีๆนะคะ ในการทำการตลาดออนไลน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ